บันทึก
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับใน channel YouTube ของ ลาบหมูสตูดิโอนะครับ ผม วันนี้อยู่กับผมต่อนักดนตรีตาบอดอีกเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้ผมมีแอปดีๆนะครับ มารีวิวอีกแล้วนะครับ
หน้าจอหลัก สภาพ กล้องถ่ายรูป
ถึง <coughs> แอปตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า สะดวกสบายมากๆนะครับ ในการ ใช้งานนะครับ ก็ นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของแอป Call Center นะครับ Call Center หรือว่า Call Center นั่นเองนะครับ แอปนี้นะ ซึ่ง มีประโยชน์ในกรณีหลายๆอย่างนะครับ บางทีเรา กว่าจะได้ คุยกับพนักงาน นู่นนี่นั่นบางที เสียเวลาไปนะครับ บางทีรอเป็นเวลาหลายชั่วโมง บางทีรอ ต้องรอเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะครับ บางทีมันไม่ทันใจเรา โอเค เราก็มีแอปนี้แหละครับ ที่จะสื่อสารกับพนักงานเจ้าหน้าที่เขานะครับ ในด้านต่างๆนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลด นะครับ ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ เข้ามาสำรวจแอปนี้ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
แตบ แตบ ครูเซน
นี่ครับเคเซนนะครับ แตะเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ
กรุณาเลือกภาษา
นี่ครับ หลังจากที่เราเข้ามาสู่หน้าหลัก ของแอปนี้แล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกภาษานะครับ ในส่วนนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ในส่วนนี้มันเป็นภาษาไทยมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกภาษาอื่นนะครับ เพราะว่าของเรามันอยู่ในประเทศไทยนะครับ ส่วนใครจะเลือกเป็นภาษาอื่นก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเลือกภาษาใดภาษาหนึ่งแล้วเนี่ย เวลาเราเข้าใช้งานครั้งต่อไปนะครับ มันจะเป็นภาษาที่เราเลือกไว้นะครับ มันจะไม่สามารถเลือก ภาษาใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือ ให้เลือกเป็นภาษาไทยไว้นะครับ ก็คือภาษาหลักของเขาเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ นี่ครับ
กรุณาเลือกภาษา Select Language ไทย
นี่ครับเขาเลือกไว้ให้แล้วนะครับ ไทยนะครับ โอเค
Select กด Close เริ่มการใช้งานสตาร์ทปุ่ม
เราก็ปัดซ้ายนะครับ ไปหาคำว่าเริ่มการใช้งานสตาร์ทนะครับ เคาะเข้ามาได้ เลยนะครับ ตรงคำว่าเริ่มการใช้งานนะครับ
ปฏิเสธปุ่ม
พอเราเข้ามาในส่วนนี้เขาก็จะมีคำขอจากอุปกรณ์ของเรานะครับว่า เนี่ย
ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้แอปพลิเคชันครูเซน1รายละเอียดทั่วไป 1.1 การติดตั้งแอปพลิเคชันนี้เป็นการตกลงเรื่องเงื่อนไขการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้ซึ่งจะเรียกว่าเงื่อนไขการใช้แอปท่านสามารถตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆก่อนใช้งานแอปพลิเคชันได้ตามรายละเอียด
เขาก็จะมี เงื่อนไขต่างๆให้เรายอมรับนะครับ การใช้งานการตอบ อนุญาต ให้อุปกรณ์อนุญาตเข้าถึงก็แสดงว่าเรายินยอมในการใช้งานนะครับโอเค แล้วก็กด ยอมรับไปนะครับ
ปฏิเสธปุ่ม ตกลงปุ่ม
ตอบตกลงไปนะครับ
ตกลงปุ่ม
โอเค นี่ครับ
ครูเซนหยุดแล้ว
เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ พอเราตอบตกลงในส่วนนี้นะครับ แอปนี้มันก็จะทำการ ปิดทำงานนะครับหยุดทำงานก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า
รายงานปุ่มตกลงปุ่ม
เราก็ตอบตกลงไปแล้วเข้าแอปใหม่ก็แล้วกันนะครับ
Kiwi Browser
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมก็ยังไม่รู้ผมก็เพิ่งใช้นะครับโอเค
ไลท์ คาลักซี่ ครูเซน ครูเซน
เข้าแอปใหม่นะครับเข้าไปในเคสเซนใหม่นะครับ อันนี้บังเอิญ
หน้าแรกอยู่ในรายชื่อ
เห็นไหมครับเข้ามาแล้วนะครับ ต้องเข้า2ครั้งนะครับ อาจจะเป็นการทำงานของแอปนะครับ ผมไปเจอในรีวิวที่เขารีวิว ของคนตาดีนะครับก็เลยเอามาลองใช้งานดูนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะผมแค่ติดตั้งเฉยๆนะครับ แล้วก็เอามาใช้พร้อมๆกับท่านนี่แหละนะครับ ดังนั้นสบายใจได้เลยว่าคลิปของผมแต่ละคลิป จะไม่มีการตัดต่อหรือไม่มีการเอาเปรียบ นะครับ คนที่เข้ามาฟังอย่างแน่นอนนะครับมันจะเป็นการรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ จะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับโอเค ปัดไปตรงนี้นะครับ
รายการโปรดล่าสุด
ตรงนี้เป็นรายการโปรดนะครับ
หน้าแรกรายการโปรดหน้าแรก
อันนี้หน้าแรกอันนี้รายการโปรด
รายการโปรดล่าสุด
ปัดไปอีกนะครับ
ข่าวสาร
ข่าวสารนะครับ
ตั้งค่า
ตั้งค่านะครับ
ความคิดเห็น
ความคิดเห็นตรงนี้เราอยากให้ เขาช่วยเหลืออะไรเราก็สามารถส่งความคิดเห็นได้นะครับ
ให้คะแนนแอป
ให้คะแนนแอปนะครับ
บัตเทิลปุ่มอยู่นอกรายชื่อ ให้ ข่าวรายการหน้าแรก
ก็ลองเอาหน้าแรกดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับก็ลองดูหน้าแรกดู ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
กลับปุ่ม ค เซน Search
พอเราปัดมาพอเราเจอหน้าแรกเราเคาะเข้ามาแล้วเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเสิร์ฟนะครับก็คือค้นหา เบอร์ call center นั่นเองนะครับเราก็ จะยังไม่ค้นหาแล้วก็ลองปัดไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับเผื่อมันจะมีรายการแนะนำ
เบอร์ติดต่อพิเศษสำหรับโควิด-19 ซึ่งหัวอยู่ในรายชื่อ
นี่ครับหัวข้อแรกของมันจะเป็นหัวข้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเบอร์หัวข้อแรกๆเป็นหัวข้อใหญ่ๆนี้ก็จะเป็น เบอร์โทรติดต่อโควิด เกี่ยวกับ ถ้าเราไม่แน่ใจหรือว่าเราอาจจะขอความช่วยเหลือ หรือว่าเราสงสัยว่าเราจะเป็นโควิดอะไรเงี้ยนะครับสามารถขอเตียงขออะไรได้นะครับขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามัน เป็นโควิดแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
กรมควบคุมโรคติดต่อ Department of Disease Control Outbreak Control
กรมควบคุมโรคติดต่อนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับ สงสัยเกี่ยวกับโรคติดต่อนี่ก็ สามารถคลิกเข้าไปดูในรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับโอเค ต่อไปครับ
บริการแพทย์ฉุกเฉิน Emergency Medical Service
บริการแพทย์ฉุกเฉิน ไอ้คำหลังๆนี่เราไม่ต้องไปฟังนะครับเราเอาเฉพาะ คำจำกัดของมันก็คือบริการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ เป็นหน่วยงานแพทย์ฉุกเฉินนะครับ แล้วอาจจะเกิดอะไรขึ้นกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ ต่อไป
ศูนย์เอราวัณ กรุงเทพมหานคร เอราวัณเซ็นเตอร์บางค
ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์นี้มันมีคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับมีคนเรียกใช้บริการเยอะเหมือนกันนะครับศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไป
ประกันสังคมสำนักงานประกันสุขภาพ Social Security
สำหรับใครที่มีประกันสังคมนะครับ ก็ ตั้งแต่ม อะไรเงี้ยม40มอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานประกันสังคม ก็โอเคก็ใคร ที่ได้ สิทธิ์สำหรับประกันสังคมก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ
กรมสุขภาพจิต Department of Mental Health
กรมสุขภาพจิตนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา เกี่ยวกับสุขภาพจิตของตัวเองนะครับหรือว่าคนรอบข้างนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ
สายด่วนโควิด-19 โควิด-19 Call Center
นี่ครับ สายด่วนโควิดนะครับ โควิด-19 นะครับ อันนี้เป็น call center ของเขาเลยนะครับ ถ้าเราจะใช้บริการแล้วก็แค่แตะเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ โอเค ปัดไปอีกนะครับ สำรวจดูไปเรื่อยๆ
ศูนย์แรกรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 40 คู่สายโควิด-19 Pre-Admission Center
ศูนย์รับแรก ผู้ป่วยโควิด-19 นะครับ
ศูนย์แรกรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 40 คู่สายโควิด-19 Pre-Admission Center
ศูนย์แรกรับ ผู้ป่วยโควิด-19 นะครับ ตรงนี้จะมีประมาณคู่สายจะมีประมาณ40คู่สายนะครับ ใช่ไหม
ศูนย์แรกรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 40 คู่สายโควิด-19 Pre-Admission Center
นี่ครับ คู่สายได้ประมาณ40คู่สายนะครับ ทั้งหมดนะครับ โอเค ต่อไป
กรมการแพทย์ประสานหาเตียงโควิด-19 Medical Services Hotline
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรา อย่างที่ผมบอกเบื้องต้นแล้วถ้าเรามีปัญหาทางด้าน <coughs> ผู้ป่วยนะครับ เตียงอาจจะไม่พอเราขอเตียงได้นะครับ ขอประสานขอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอเตียง เสริมได้นะครับ
ศูนย์บริการไทยร่วมใจ กรุงเทพปลอดภัย เซฟบางคา
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีประโยชน์นะครับ ตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปค้นหา ไม่ต้องโทรไปถาม call center ใหญ่อะไรให้มันยุ่งยากนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่เขาก็ติดต่อทางออนไลน์แล้ว แม้แต่กระทั่งเบอร์ call center ไอ้ที่เป็น1133เนี่ยที่ เขาเอาไว้สอบถามเรื่องใหม่เดี๋ยวนี้มันก็โทรไม่ได้แล้วนะ มันย้ายไปอยู่ ออนไลน์หมดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เขาติดต่อทางออนไลน์แล้วนะครับ พี่น้อง ต่อไป
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือโควิดเอโนตบางคาไทยโอลี่
โอ้นะครับ อันนี้มันจะแบ่งออกไปเป็นเขตนะครับ สำหรับใครที่เป็นโควิด อาศัยอยู่ทางพื้นที่กรุงเทพของทาง กรุงเทพเหนือนะครับ ติดต่อได้นะครับผม
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงเทพกลางโควิดเอเซ็นทรัลบางคาไทยโอลี่
กรุงเทพกลางก็มีนะครับ ใครอยู่เขตไหนก็ติดต่อได้เขตนั้นเลยนะครับ สะดวกด้วยนะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายว่ากรุงเทพเหนือกรุงเทพใต้อะไรนี่มันอยู่อะไรบ้างผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ใช่คนกรุงเทพนะครับผม เป็นคนโคราชนะครับ โอเค
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงเทพตะวันออกโควิดเออีสเทิร์นบางคาไทยโอลี่
เนี่ยครับมันสะดวกด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเป็นโควิด หรือว่าเราสงสัยว่าเราจะเป็นเนี่ยหรือว่าญาติพี่น้องเราเป็นเนี่ย เราจะได้รู้นะครับเราจะได้เลือกหมวดหมู่ถูกว่า ศูนย์ต่างๆที่เขาให้บริการด้านโควิดหรือว่า หน่วยงานไหนที่เขาให้บริการเขตไหนนะครับมันจะสะดวกกว่าที่เราจะไปแบบ ไปบอกแบบเป็นเขตใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะโกลาหลนะครับ เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันบอกเขตบอกอะไรให้พร้อมเลยนะครับ เราติดต่อได้ แต่เราต้องรู้นะครับ ว่าเราอยู่เขตไหนนะครับ ในระหว่างกรุงเทพใต้กรุงเทพเหนือกรุงเทพกลางอะไรเงี้ยมันต้องรู้นะครับ ถ้าเรารู้เราก็สบายเลยแหละนะครับ มันสะดวกด้วยนะครับ โอเค
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงเทพใต้ทวิตเอซาวบางคาไทโอลี่
เนี่ย เห็นไหมครับ กรุงเทพใต้นะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้บริการได้เลยนะครับ โอเค
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงธนเหนือทวิตเอนรทเวสบางคาไทโอลี่
เห็นนะครับ มันยังจะมีกรุงธนเหนือด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่าเราต้องรู้เขตนะครับ ผมว่าสำหรับคนตาบอดเรามันไม่ยากหรอกนะครับ ไปเสิร์ชในแผนที่ Google แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะ ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะครับ
สายด่วนโควิด กลุ่มเขตกรุงธนใต้ทวิตเอซาวทเวสบางคาไทโอลี่
เนี่ย โอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ
แจ้งเหตุทุจริต
แจ้งเหตุทุจริตนะครับ พบเห็นการทุจริตที่ไหนก็แจ้งได้นะครับ พี่น้อง
โทรคมนาคม
โทรคมนาคมนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราอยากให้ เคาะเข้ามาในส่วนของ โทรคมนาคมนั่นเองนะครับ ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
แจ้งโทรคมนาคม
เราเข้ามาในส่วนของโทรคมนาคมนะครับ แตะเข้าไปครับ
แสดงรายการที่ 16 ถึง 25 จาก 46
เนี่ย โทรคมนาคมก็จะเป็นเกี่ยวกับ เครือข่ายที่เราใช้บริการโทรศัพท์เราทั่วไปนะครับ โทรศัพท์บ้านโทรศัพท์ มือถืออะไรเงี้ยนะครับ
AIS AIS
เนี่ยนะครับ
โทรคมนาคม AIS AIS
อันนี้เครือข่ายของAIS หรือว่า One Two Call นะครับ ก็จะมีทั้งราย อะไรเขาเรียกรายวันและรายเดือนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ มันมีรายเดือนด้วยแหละนะครับ
ดีแท็ก ดีแท็ก
เนี่ยนะครับ มันก็มี รายเดือนรายวันมีหมดนะครับ
True Move True Move
เนี่ยเหมือนกันนะครับ True Move นะครับ
กสโทรคมนาคม คัดเทเลคามคัดเทเลคาม
อันนี้เหมือนกันนะครับกสทชอะไรเนี่ยกสชเนี่ยอะไรเนี่ยกสทชเนี่ยโอ้เรียกยากนะครับ อันนี้เป็นของบริษัทอะไรนะบริษัท อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งนะต้องขออภัย นะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยบริษัทนี้เป็นคนผลิตแอป เป็นคนสร้างแอปนี้ขึ้นมานะครับ โอเค
องค์การโทรศัพท์ TOT TOT TOT
องค์การโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ จะมีพวก ใครสนใจใช้ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คีย์บอร์ดแบน อะไรอย่างนี้นะครับ 3BB อะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ลองไปดูได้นะครับผม แต่ตรงนี้ผมจะพามาสำรวจนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้เข้าไปดูคงจะไม่ไหวนะครับ มันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ฟรีบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต3อินเทอร์เน็ต3 3บรอดแบนด์
เนี่ยนะครับมันเยอะแยะไปหมดนะครับคือบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ต
ทรูออนไลน์ทรูออนไลน์
เนี่ย True Online ก็มีนะครับ
เพนกวินซิมเพนกวินซิม
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอะไรเทนโควินกิมอะไรเนี่ย <laughs> แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
True Business True Business
เนี่ยโอ้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ แนะนำให้ ท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปเปิดดูเอาเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียด ลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับผม ก็เอาเป็นว่าเอาแบบนี้คร่าวๆนะครับ
หน้าจอหลัก
โอเค
16:35 น
โอ้
ค้นหา
นะครับ โอเคครับ
แผนการแจ้งเตือน
มันจะมีประมาณนี้นะครับผม
อยู่ในระหว่างการ ไม่ได้ หยุดชั่วคราว
เอา
อยู่ในระหว่างการ หยุด
มันจะมีประมาณนี้นะครับ มันหัวข้อมันเยอะอีกเหมือนกันนะครับ ลองไปดูนะครับ อันนี้เท่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ เมื่อกี้นี่แหละนะครับ ปรากฏว่ามันใช้ดีอยู่นะครับ แถมยังรองรับ Android ได้ทุกระบบนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ไม่มีการ ค้างไม่อืดด้วยนะครับ ใช้ได้สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายจริงๆนะครับ มันดีตรงที่ว่าหนึ่งแหละ ถ้าเรามัวแต่ไปโทรหา call center ใหญ่ๆเขาเนี่ยนะครับ หรือว่า มัวแต่ไป งมโคงอยู่บางทีมันไม่ทันการหรอกนะครับ เพราะว่า ไอ้โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่รอใครหรอกนะครับ โอเคนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยแชร์ออกไป กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ให้กับช่องลาบหมูสตูดิโอนะครับ ก็จะได้มาพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ทั้งเพลงทั้ง อะไรอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ ผมก็จะพยายามหา สิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นความบันเทิงนะครับ มาฝาก สมาชิกทุกท่านในช่อง YouTube นี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ ก็ขอจบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ